ชุมทางดาวทอง
ปังปอนด์ นารากร อุดมโภชน์สาวน้อยสายประกวดเพลงลูกทุ่งตัวน้อย ลูกคอ8ชั้น
วันนี้นะคะก็จะมาแข่งขันในผลงานเพลงที่มีชื่อว่าขอแท็กแฟนเก่านะคะ ยังไงก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องปังปอนด้วยนะคะ ID 15 ค่ะ แล้วก็อย่าลืมโหวตให้น้องปังปอนด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับผ่านรอบแรกมาจนถึงรอบนี้แล้ว เราเตรียมตัวยังไง
ปังปอนก็พยายามฝึกซ้อมนะคะให้มากขึ้นค่ะ
ครั้งที่แล้วร้องเพลงอะไรจำได้ไหม
ครั้งที่แล้วร้องเพลงจากใจแฟนเก่าค่ะ
แล้ววันนี้ล่ะ
แล้ววันนี้
แล้ววันนี้ล่ะคะ
วันนี้จะมาร้องเพลงขอแท็กแฟนเก่าค่ะ โอ้ ขอแท็กแฟนเก่า โอ้ โอ้ ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวอ้ายเป็นจังใดคนที่อ้ายตามไปเขาบังแยงดีบ่ละน้องยังห่วงใยน้องยังคิดฮอดทุกเวลาทักน้องมาแน่เด้อจ้าโอหากโพสน้องโชว์หน้าวอ ขอเสียงคนที่กำลังคิดถึงแฟนเก่าหน่อยจ้า เฮ้เฮ้ เบิ่งเฟซมือนี้มีภาพเตือนเฮาถ่ายคู่กันปีก่อนมือนั้นเฮาเซลฟี่โพดหวานหน้าวอหัวใจน้องเต้นตอนได้เห็นภาพโชว์หน้าจอถึงอายทิมน้องแล้วน้อ แต่อายหูบ่ยังคิดฮอดอาย อยากทักเฟซไปถามไทยบังใจอายแต่น้องก็ยังบอกกล้าญาติว่าสิไปกวนใจอยากแชร์ความทรงจำอย่าอ่านตอกย้ำไม่อายสั่งน้องคงเหลือแค่ทางสุดท้ายโอ้คือโพสต์บนไทม์ไลน์น้องว่า โยว่าไงคะ ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามข่าวอายเป็นจังใดคนที่อายตามไปเขาบังแยงดีบ่ละน้องยังห่วงใยน้องยังกินฮอดทุกเวลาทักน้องมาแน่เด้อจ้าโอ หากโพสน้องโชว์หน้าวอ เบิ่งเฟซมือนี้มันจี้ใจให้ น้องคิดฮอดอยากสิกลับไปกอดคำพอดได้คือเก่าแต่สิ่งที่น้องเฮ็ดได้ตอนนี้คือกอดความเหงาเฟซเตือนความจำภาพเก่าโอ้ ตอกย้ำว่าเฮาแค่เคยหา กัน โอ้
สวัสดีน้องปังปอนนะครับ วันนี้ทำได้ดีมากเลยครับ การแสดงก็พอดีพอดีกับเพลงนะครับ ยังไงขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นต่างกับพี่นนท์นิดหนึ่งนะครับอาทิตย์ที่แล้วผมว่าน้องทำได้ดีกว่านี้นะครับ อาจจะแกว่งบ้างเรื่องการร้องนะครับ แต่ก็ยังเป็นเล็กพริกขี้หนูเหมือนเดิมครับ เจอกันรอบหน้าครับผม
ขอบคุณค่ะ
สำหรับปังปอนก็ยังทำได้ดีนะฮะในสายตาผม ขอให้โชคดีนะคะลูกสู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กที่อยู่บนเวทีแล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์มาก เวลาร้องอะบางคำที่เราเปลี่ยนจากคำเป็นเพลงผู้ชายใช่ไหมแล้วเราก็ร้องเป็นคำของผู้หญิง แล้วน้องร้องได้โดยที่มันเกินเด็กอะมัน <laughs> ไม่หลุดสมาธิแสดงว่าน้องทำการบ้านมาดีมาก ขอให้โชคดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ซ้ายขวาหันนะด้านนี้นะคะ
ที่ผ่านๆมานะครับ ก็บอกว่าชอบชอบนะครับ แต่สำหรับน้องปังปอนรักครับ
โอ้โห
ผมมีโอกาสได้ดูน้องตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ คือชอบน้องร้องตั้งแต่วันนั้นแล้วเพราะน้องมี inner ที่ดีมากนะครับ แล้วก็วันนี้น้องทำได้ดีนะครับ ยังไงขอเป็นกำลังใจให้น้องผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับทำได้เกินตัวนะครับ ขอให้ผ่านเข้ารอบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกอย่าง smooth มากทั้งน้ำเสียงลีลา ผมอยากจะบอกว่าหลายๆ คนที่ประกวดเนี่ยมักจะขาดหายเรื่องของการ entertain หน้าเวที เพราะว่าในที่สุดแล้ว ถ้าเราได้รับรางวัลชนะเลิศไปเนี่ยการโชว์หน้าเวทีไม่ใช่เฉพาะการร้องอย่างเดียว ซึ่งน้องแสดงออกเรื่องการเล่นกับคนหน้าเวทีได้ ค่อนข้างดี ถ้าผมเป็นคนอีสานนี่ผ่าแน่นอน
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วลิบหลีของเราจะผ่าเลยไหม
ไม่ไหวแล้ว แค่ยกขวานจะผ่านี่ก็ไม่ไหวอยู่แล้วพ่อ
วันนี้หนูร้องได้ดีสำเนียงเสียงก็ ไพเราะเพราะพริ้งเชียวละมีพลังเสียงแต่ว่า
พ่อไม่ใช่คนอีสานนะพ่อรู้มากกว่าคนอีสานได้ยังไง
นี่เราว่าวได้
พูดได้
มันอ่อนล้าไปหน่อยๆแต่โดยรวมแล้วก็ขอให้